สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam Forty-two นะครับ วิ่งงานนะครับเช้านี้ ไปขนให้ลูกค้าเก่านะครับ ก็ แถวเทศบาลหลักหกนะครับปลายทางคลองสาม เจ้าเดิมนะครับเคยขนย้ายใช้บริการเราเมื่อ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ เดือนที่แล้ว ครั้งนั้นก็ของ ไม่ใหญ่นะครับส่วนมากจะเป็นกล่องเป็นอะไรไป แต่รอบนี้ใหญ่สุดก็น่าจะตู้เย็นแล้วก็ จักรยานนะครับสองอย่างใหญ่ๆที่เหลือก็น่าจะเล็กๆเป็นถุงเป็นอะไรพวกนี้ แพ็คเรียบร้อยนะครับ เดินทางไปที่เทศบาลตำบลหลักหกนะครับ ก็ อยู่ละแวกของมอรังสิต เข้ามาเส้นมอรังสิตนะครับจากนวะมาก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบโลนี่แหละ ใช้เวลาก็ครึ่งชั่วโมงนะครับถ้ารถไม่ติด แถวมอรังสิตนี่มาบ่อยครับ มาชินทางแล้วมันก็ดูไม่ไกลนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยรถไม่ติดเลย ปกติเส้นหน้ามอนี่ก็ มีติดบ้างนะครับถ้าวันธรรมดา แต่วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เดินทางสะดวก ก็เลียบ เลียบคลองน้ำมานะครับ ถ้าเจอเทศบาลบ้านลูกค้าก็จะอยู่ที่นั่น รอบที่สองนะครับในการใช้บริการรอบนี้ เข้ามาในเทศบาลแล้วครับ แต่เขาบอกว่าอยู่ ตรงลานนี่แหละลานจอดรถ ไม่ต้องเข้าไปในเทศบาล รถก็เยอะเลยครับ บ้านลูกค้าจะอยู่ข้างหลังพอดีเป็นมุมนะครับ หลังกำแพงเลย ไม่มีทางออก รถกระบะรถเก๋งอะไรพวกนี้เข้าไม่ได้นะครับ ต้องจอดข้างนอก เข้าออกได้เฉพาะมอไซค์ จอดข้างแมคโครนี่แหละครับ มารอบแรกที่มาตอนสิ้นเดือนนะครับรถคันนี้ยังไม่จอดที่นี่จะขนได้สะดวกสบายเลยนะครับ ถอยเข้ามาจะสุดเลยขนได้ แต่ครั้งนี้รถจอดขวางนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเหลือช่องว่างอยู่ นี่ก็เป็นทางเข้าบ้านลูกค้านะครับจะแคบนิดนึง ของเขาก็จัดการเรียบร้อยนะครับวางไว้ ก็ชิ้นใหญ่สุดก็มีตู้เย็นนะครับอยู่บนบ้าน ชั้นสอง นะครับทางเหลือแค่นี้แคบๆนะครับ ค่อยๆยกมาทีละนิดนะครับ ไม่ได้รีบอะไร
อืม
นี่ก็คือขนออกมาเรียบร้อยนะครับ เตรียมจัดเรียง ดูเหมือนไม่เยอะ แต่ว่าจัดแล้วน่าจะเยอะเต็มรถนะครับ ก็ต้องจัดดีๆนะครับ บางชิ้นก็อาจจะแตกได้ เป็นถ้วยจานอะไรพวกเนี้ย แต่เขาก็ติดป้ายไว้
นี่เลยเข้าได้พอดี
ว่าเราทำเสียหายนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเขียนติดอะไรไว้แบบนี้ เราจะได้ระมัดระวังอย่างพิเศษ นี่ครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้ว จักรยานถังแก๊สนะครับ
ปิดเลย
พร้อมเดินทาง ลูกค้าก็ขับรถออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขับตามไป โลเคชั่นก็มีเรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน ไปครับ เดี๋ยวเดินทางกันครับ ปลายทางคลองสามนะครับ เป็นหมู่บ้าน เคยไปรอบนึงแล้ว ไม่แน่อาจจะมีอีกรอบนะครับ เหมือนว่าของเขายังมาไม่หมด ก็น่าจะใช้บริการเรื่อยๆแหละ คันข้างหน้าเรานะครับ รถลูกค้า วันอาทิตย์ครับ วิ่งชิวๆเลย ไปที่คลองสามก็ไม่ใกล้นะครับ ประมาณสิบกว่าโล ของสาม ก็หาบ้านลูกค้าไปเรื่อยๆนะครับ ยังหาไม่เจอเลย โลเคชั่นยังไม่สุด ถึงหมู่บ้านแล้วครับ ตานานันคลองสาม เข้ามาก็เหมือนเดิมนะครับ แลกบัตร แล้วก็เขาจะมีบัตรผ่านให้ ขากลับค่อยเอามาคืนเขา เขาก็จะให้บัตรเราคืนนะครับ เลี้ยวตามลูกค้านะครับ ไม่รู้มีที่จอดหรือเปล่า เจอแล้วครับ มาตอนช่วงวันที่สามสิบเดือนที่แล้วนะครับ วันนั้นฝนตกแรงมาก แต่วันนี้แดดออกมากนะครับ
ระวังติดข้างบน
ต่างกันเลย ก็ทุกอย่างก็เข้าในบ้านนะครับ จะมีโต๊ะแล้วก็ ถังนี่แหละที่จะวางข้างนอก ก็เก้าอี้พวกนี้วางไว้ข้างนอกนะครับ เรียงไว้แถวนี้แหละ ถือว่างานไม่หนักนะครับ เพราะว่าเป็นชั้นเดียวเอง ขึ้นหน้าบ้านลงหน้าบ้านนะครับ ชิวๆก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณมาก
คุณลุงนี่แหละ ให้ทิปเราคนละสองร้อยนะครับ สองรอบแล้วครับแบบเนี้ย แล้วก็อีกอย่างนะครับ ให้ไก่ทอดเราด้วยนะครับ คนละชุดเลยเนี่ย เห็นเรายังไม่ได้กินข้าวเช้านะครับ เลยซื้อไว้ให้ รอบที่แล้วก็ทิปสามร้อยบาท ก็ถ้ามีโอกาสก็เรียกใช้บริการได้นะครับ ราคาเราก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ แต่ละเที่ยว เพราะว่าเขาให้ทิปเราเยอะ งั้นเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ แล้วก็จะกลับห้องละ เสร็จงานมีงานเดียวนะครับอันนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ